หัวเทียน Mazda SKYACTIV มีตัวไหนให้เลือกบ้าง ติดรถมาจะเป็นรหัส I L K A R เจ็ด L สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นหัวเทียนเลเซอร์อิริเดียมที่มีเขี้ยวอิเล็กโทรดบวกเป็นอิริเดียมและมีแผ่นแพลตินัมบางๆ อยู่ที่ฝั่งขั้วลบ ทำให้อายุการใช้งานนานถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่อยากอัปเกรดขึ้นไปอีกนะคะ ทางร้านมีหัวเทียนรูทีเนียมให้เลือกอีก สอง รุ่น โดยรุ่นแรกจะเป็น Ruthenium HX รหัส L K A R เจ็ด A H X S ค่ะ ตัวนี้จะจำหน่ายในฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ จะมีอิเล็กโทรดกลางเป็นวัสดุรูทีเนียมที่มีความทนทานมากกว่าอิริเดียมค่ะ นอกจากนี้จะมีดีไซน์เขี้ยวแบบ ดี เอฟ อี ที่มีแผ่นแพลตินัมยื่นลงมาจากปลายเขี้ยวขั้วลบเพื่อลด quenching effect ทำให้ได้ระยะเปลี่ยนเพิ่มเป็นแสนสองกิโลเมตรเลยทีเดียว ส่วนรุ่นที่ สอง จะเป็น Ruthenium Premium RX รหัส L K A R เจ็ด A R X สิบเอ็ด P ตัวนี้จะจำหน่ายในตลาดญี่ปุ่น มีอิเล็กโทรดรูทีเนียมและดีไซน์หัวแบบ พี เอส พี อี ที่ช่วยลด quenching effect เหมือนกัน ทำให้เปลวไฟขยายตัวได้ดีขึ้น ระยะเปลี่ยนแสนสองกิโลเมตรเหมือนกันค่ะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ Taradfilter ค่ะ